สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับขณะนี้ฮะผมอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ชื่อว่าร้านฮักฮ่มไม้หรือรักร่มไม้นั่นเองครับวันนี้ฮะผมมาสั่งเมนูเมนูหนึ่งซึ่งเคยมาสั่งแล้วหลายครั้งครับนั่นก็คือเจ้านี่ฮะเมี่ยงกลีบบัวครับนี่เมี่ยงกลีบบัวฮะคุณผู้ชมอาจจะเคยทานเมี่ยงอะไรที่ใส่ใบชะพูใบอะไรมาหลายอย่างครับแต่หลายๆคนเชื่อว่าน่าจะยังไม่เคยทานเมี่ยงกลีบบัวฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมี่ยงกลีบบัวเนี่ยมันพิเศษอะไรยังไงบ้างครับเจ้าเมี่ยงกลีบบัวตรงนี้ฮะถามว่ามันมีความพิเศษอะไรแตกต่างจากที่อื่นอะไรยังไงบ้างครับก็ต้องตอบไว้เลยว่าความพิเศษจริงๆของเขาไม่ได้อยู่ที่เครื่องปรุงภายในครับแต่ความพิเศษของเขาอยู่ที่การเอากลีบบัวสีชมพูนี่แหละครับที่เอามาใส่แทนที่จะใส่พวกใบชะพลูใช่ไหมใบชะพลูนะใบอะไรนะใบอะไรนะที่มาใส่อ่ะใช่แล้วมั้งนะโอเคนะฮะความพิเศษของเขาก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละฮะจากเครื่องปรุงที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะมีมะนาวฮะมะนาวตรงนี้เข้าใจว่าอาจจะใช้เลมอนก็ได้ครับเนื่องจากว่าเห็นเปลือกเหลืองๆเนาะก็จะมีหัวหอมครับผมมีพริกฮะมีมะพร้าวครับผมนี่ฮะเท่าที่เห็นตรงนี้เนาะมีถั่วครับที่มีแล้วก็ในส่วนของ ความจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะฮะมันขึ้นอยู่กับเจ้าตัวนี้ด้วยนั่นก็คือน้ำจิ้มของเขานะครับที่มีอยู่ตรงนี้ฮะเรามาดูว่าน้ำจิ้มเนี่ยเขาใส่อะไรบ้างผมก็ไม่กล้าที่จะตอบนะแปลว่าคุณผู้ชมลองดูนะเท่าที่เห็นเนี่ยผมเห็นมีหอมแดงนะฮะผมมีตรงนี้เดี๋ยวเราลองชิมนิดนึง ก็ออกเปรี้ยวหวานมันเค็มครับผมอยู่ตรงนี้ฮะอร่อยทีเดียวเลยเท่าที่ดูตรงนี้นะ เนี่ยแล้วเราเอามาใส่นะเอามาใส่กับไปตรงนี้นะฮะ เอามาใส่กับเมี่ยงตรงนี้มาประมาณขนาดนี้นะเราก็รับประทานนะครับอร่อยมากๆเลยล่ะ หลังจากใส่นะไอ้ตรงนี้มันจะพอดีคำพอดีเลยครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติเดี๋ยวลองชิมรสชาติเจ้าใบบัวนี่เฉยๆก่อน เขาเหมือนผักจืดๆนะฮะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความพิเศษอะไรในส่วนของใบบัวนะ ก็เหมือนผักชนิดหนึ่งนะครับ แต่พอกินไปทั้งคำนะแนะนำเลยนะเวลาที่จะกินอะไรนะ เอาใส่ครบๆนะอย่าใส่แค่อย่างหนึ่งสองอย่างหรืออย่างที่ชอบอย่างไม่ชอบอ่ะเพราะว่าส่วนประกอบแต่ละตัวเนี่ย มันลงตัวของมันอยู่แล้ว มันเปรี้ยวหวานมันเค็มอยู่ในนี้หมดเลยคือคำคำเดียวเนี่ย มันสามารถได้ทุกรสชาติที่กินเข้าไปนะฮะใครอาจจะชอบเผ็ดนิดนึงใส่เผ็ดที่เป็นพริกที่เป็นพริกสดๆแบบนี้ฮะ รับรองอร่อย ถูกใจแน่นอนต่อให้ไม่ใช่ใบบัว <laughs> ก็อร่อยคือกินนะ รู้สึกอยากกินคำต่อไปทันทีเลยนะครับแบบนี้เนาะ แค่นี้เองนะครับง่ายๆฮะคุณผู้ชมทำเองก็ได้ทำกินก็ได้ทำขายก็อาจจะรวยฮะแล้วพบกันกับคลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Teddy on Tour ครับสำหรับนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ